วอลคนเดิมอีกแล้วครับผมจะมา ฟาร์มอย่างที่บอกนะครับ แจเวลห้าและเวลหกอย่างละสิบรอบ เราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับเริ่มต้นนะผมไม่มีอะไรนะโอ้ยเรามีหินนี้เราขอเก็บไปก่อนแล้วกัน อ่า เก็บให้หมดเก็บให้หมด โอเคเริ่มต้นเราไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะครับเรามาดูราคาก่อนว่า ซื้อมันมีสองทางนะครับในการซื้อดัน ก็มีซื้อเอง ซื้อเองก็แจเลเวลหกอยู่ที่สองล้านสาม แจเวลห้าอยู่ที่สองล้านนะครับแต่ถ้าเราซื้อได้ฝากขอดูราคาในฝากก่อนเราดูพร้อมกันเลยนะครับ ราคาในฝากอยู่ที่ อ่ะราคาเท่ากันนะครับล้านเก้า เวลหกอยู่ที่ล้านเจ็ดเราเลยต้องซื้อตรงนี้นะ ราคาตามนี้เลยนะครับ เบ็ดเสร็จอันละสองล้านนะครับเท่ากับเราลงทุนไปทั้งหมด สี่สิบ เอ็ม แล้วกันนะครับขอตีราคาไปที่ สี่สิบ เอ็ม นะครับในการซื้อดันมา กลมๆนะครับ วิธีลงของผมนะจะไม่ให้เสียเวลาผมจะลง แจเลเวล บวกกับลงแจเขียวไปนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะไม่มีเศษ หินอะไรมาเพิ่มนะครับนอกจากเศษเห็นหินแจเขียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะไปลุยกันเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า มันจะได้หินประมาณเท่าไหร่ ไปลุยกันเอาแจเลเวลเวลหกก่อนละกัน เริ่มที่เวลหกนะครับ เราลงอยู่แนวอะไรวะ ลืมดู channel ยี่สิบเอ็ดโอเค ลุยครับผม อย่างที่บอกนะครับวิธีการลง เราจะไม่เสียเวลายืนรอในดันนะครับ ลงสลับกับดันอื่นนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาจนเกินไปแล้วก็ผมไปลงกับแจเขียวก็จะไม่มีเศษอะไรมาเพิ่ม จากการที่เรามาลงตรงนี้นะครับ ไปแจเขียวนะครับ
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah.
I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say,
จบไปรอบแรก สี่สิบสอง เมตรนะครับ ออกครับผมแล้วก็ไป อ่ะเข้าไป ก็จะประมาณนี้นะ เรามาตื้อบอสกัน นี่ขนาดปิด อ่า ปิดชื่อแล้วนะ ยังแหลกเลย สำหรับเครื่องผม เราหาชื่อบอสอย่างยากเลยทุกคนเอ้ย อ่ะเจอแล้ว นี่คือสำหรับรอบแรกนะครับ โอเค จบไปรอบแรกนะครับ เรียบร้อยไปครับ หนึ่งรอบนะครับ เช่นเดิมครับ เราจะตัดไปทุกตอนท้ายของแต่ละรอบนะครับ แล้วเรามาค่อยมาสรุปกันในรอบที่สิบจะได้เท่าไหร่นะครับ ไป
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, it's a dream, and I pray.
อ่ะ โอเค รอบที่สิบแล้วนะครับสำหรับแจเลเวลหก รอบที่สิบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิบรอบแล้วเราจะได้เท่าไหร่ กับการที่เรามาฟาร์ม เราใช้เงินไปทั้งหมด พอตี้กลมๆนะครับ คือ ยี่สิบ เอ็ม แต่ rate ต่ำๆคือแค่ สิบแปด นะครับพอตีกลมๆไปดีกว่า ยี่สิบ ไป ครบแล้ว สิบ รอบนะครับ อ่า ให้ดูนะ สิบ รอบแล้วจริงๆ สิบ รอบเรียบร้อยนะครับ ไป เราไปดูว่า ลงทุนไปทั้งหมดเนี่ย สิบแปด เอ็ม ถึง ยี่สิบ เอ็ม เราได้เงินเท่าไหร่ สดๆกันเลยเด้อ อย่างแรกเลยเอาเอานี่ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้โอ้โหแปดแสนไอ้บ้ากูไม่อยากจะไม่อยากจะนับเลย <laughs> เอาเป็นว่าอันนี้อันนี้ก็แปดแสนแล้วกันแปดแสน หินนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะปวดใจ เจ็ดล้าน แปดล้านกับเจ็ดล้านเมื่อกี้ก็เป็นแปดล้านแล้วนะครับ เป็นแปดล้านแล้วนะตอนนี้อ่ะตีไปเป็นแปดล้านกลมๆนะครับหินขาว แปดล้านแล้วนะครับปึ้ง ได้สิบเก้า เอ็ม แปดกับสิบเก้าเป็นเท่าไหร่วะทุกคนประมาณยี่สิบเจ็ด เอ็ม เท่ากับเวลาไปเสียเวลาไปประมาณต่อรอบนะครับรอบละสองนาทีสำหรับตัวละครผม เสียไปเท่ากับสองนาที ต่อรอบ ก็คือสิบรอบผมได้กำไรมาทั้งหมดก็คือ เจ็ด เอ็ม ถูกป่ะแปดกับ แปดกับสิบเก้ารวมกันก็ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดหารค่าลงเรา ยี่สิบ เอ็ม ผมได้กำไรมา เจ็ด เอ็ม กับเวลาสองนาทีต่อหนึ่งรอบ สองนาทีต่อหนึ่งรอบนะครับ อันนี้ผมไม่ขายนะ ไปเราไปต่อที่แจเวลห้ากันต่ออีกสิบรอบเช่นกัน แจเวลห้านี่ราคาเท่ากันเลยครับ ยี่สิบ เอ็ม เท่ากันครับค่าลง แต่ว่าจะได้เท่าไหร่ไม่รู้ไปที่จุดพร้อมกันไป ดูแจเวลห้านะครับ ไปเดี๋ยวผมตัดไปครบแบบ สิบรอบเหมือนเดิมนะครับ แจเวลห้ารอบที่หนึ่งนะครับ
They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
โอเค รอบสุดท้ายแล้วครับ รอบที่สิบนะครับสำหรับแจเวลห้า ต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งรู้นะว่าแจเวลห้าเนี่ย แจเวลห้าเนี่ยพูดตรงๆนะครับแม่งไม่ drop หินแดงเพิ่งรู้ <laughs> ผมเพิ่งจะรู้ โอเคเราไปสรุปแจเวลห้ากันก่อนนะครับทุกคน
I'm about to take down, you already know.
กับเวลาที่เสียไปแจเวลห้าผมขอตีเป็นนาทีนะครับรอบละประมาณนาทีครึ่งนะครับกับการที่เราต้องมาเสียเวลาลง
Now, here I fucking go.
เราจะได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนที่ผมพูดไปว่า
Great how putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the no's. The haters always thinking that they could fucking break me.
They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch
ยี่สิบหก เม็ดไม่ถึงสามสิบอย่างที่ผมบอกอีก เออได้ยี่สิบสาม เอ็ม อ่ะว่ากันไปนะครับยี่สิบสาม เอ็ม ใช่ไหมอ่ายี่สิบสาม เอ็ม นะครับค่าลงทุนคือ ยี่สิบ เอ็ม นะครับกับแจเวลห้า ยี่สิบสาม เอ็ม บวกอันนี้กับ สาม เอ็ม เป็น ยี่สิบห้า เอ็ม นะครับโอเคเป็น ยี่สิบห้า เอ็ม เช่นเดียวกันกับอันนี้ ยี่สิบเจ็ด เอ็ม เช่นเช่นเดียวกันเลยครับเท่ากับเราลงทุนไป ยี่สิบ เอ็ม ได้กำไรมา เจ็ด เอ็ม เพราะว่าขายรวมทั้งหมดมันได้ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับเราได้กำไร เจ็ด เอ็ม เพื่อนๆลองตัดสินใจเอาดูแล้วกันกับการที่เราจะมาเป็น มาลงดีกว่าไม่เป็นดีกว่ามาลงมาลงแจเวลห้ากับเวลหกรอบหนึ่งใช้เวลาหนึ่งนาทีครึ่งกับสองนาทีนะครับสำหรับตัวละครผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาลงเพื่อนๆก็จะใช้เวลาเท่าไหร่ลองบวกลบกันดูแต่กำไรที่เห็นตอนนี้ที่ผมลง หมดไปสิบรอบได้กำไรมาแค่ เจ็ด เอ็ม ถ้าถามว่าคุ้มไหม ก็คุ้มถามว่าไม่คุ้มไหมก็ไม่คุ้มเอาเวลาที่ต้องมานั่งเสียกับการวนๆกับมันเนี่ย ไปลงนั้นอื่นเลยดีกว่าก็ได้ใช่ป่ะแต่ทำได้เพื่อเพื่อนๆสะดวกนะครับก็ตามนั้นนะครับแต่เวลห้าหกเรา ทดสอบให้แล้วก็จะได้ประมาณนี้ ลงทุนอย่างละ ยี่สิบ เอ็ม ได้กำไรอย่างละ เจ็ด เอ็ม ประมาณนี้เลยครับขอบคุณมากนะครับที่แวะเข้ามาดูคลิปผมเช่นเดิมนะครับ
Fight until you make it, yo, don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it, take control, then don't just fake